ห้านักเตะที่เจ็บมากกว่าเล่นฟุตบอลครับ อาชีพนักฟุตบอลนะครับกับอาการบาดเจ็บนะฮะมันคือสิ่งที่หนีกันไม่พ้นเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะลีกที่มีการเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงบ่อยครั้งนะฮะทำให้นักเตะนะฮะสัญชาติอังกฤษที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ด้านลูกหนังนะฮะแต่กับดวงอาภัพครับด้านสุขภาพร่างกายไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บให้หายดีได้นั่นเองครับผม เอาละครับมาดูที่คนแรกกันเลยนะครับกับโจนาธานวูฟเกตนั่นเองนะครับ อาการที่เคยได้รับบาดเจ็บของเขานะฮะก็มีน่องครับท่านผู้ชมหลังสองครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขาหนีบครับสี่ครั้งนะฮะกล้ามเนื้อฉีกอีกครับโอ้โหคนนี้ เอาละฮะมาดูคนต่อไปกันเลยครับกับโอเว่นฮากริฟครับท่านผู้ชมครับอาการที่เขาเคยได้รับบาดเจ็บนั่นก็คือหัวเข่าครับสามครั้งด้วยกันนะฮะกระดูกลูกสะบ้าครับแล้วก็ต้นขานะครับแล้วก็เส้นเอ็นอักเสบนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาที่คนต่อไปเลยนะครับกับแดเนียลสเตอริดครับท่านผู้ชมครับอาการที่ได้รับบาดเจ็บของเขานะฮะก็คือสะโพกครับสี่ครั้งด้วยกันครับท่านผู้ชมครับตาตุ่มครับโคนขาหนีบเอ็นร้อยหวายถึงสามครั้งครับท่านผู้ชมกล้ามเนื้อต้นขานะครับข้อเท้าเป็นไข้ไปซะอีกนะครับแล้วก็น่องของเขาหัวเข่าบวมน้ำครับท่านผู้ชมเยอะพอสมควรนะครับไม่รู้เขาจะหายเมื่อไหร่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วก็คนต่อไปนะครับกับแจ็ควิลเชียร์นะฮะอาการที่เขาเคยได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือหัวเข่าข้างซ้ายนั่นเองนะฮะแล้วก็ข้อเท้าขวาเจ็ดครั้งด้วยกันครับท่านผู้ชมข้อเท้าซ้ายห้าครั้งครับเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายครับท่านผู้ชมครับน่องอีกอ้าวต้นขาอีกนะฮะเอ็นร้อยหวายอีกสองครั้งด้วยกันครับหน้าท้องสามครั้งแล้วก็หลังของเขานั่นเองครับโอ้โหจะเยอะไปไหนนะฮะ และคนสุดท้ายของเรานะครับก็คือ ที โอ วัน คอร์ด นั่นเองนะครับอาการที่เขาเคยได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือกล้ามเนื้อน่องครับแล้วก็น่องสองครั้งนะฮะโคนขาหนีบเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าด้านซ้ายนะฮะแล้วก็กล้ามเนื้อท้องครับหัวไหล่อีกสองครั้งนะฮะกล้ามเนื้อต้นขาอักเสบข้อเท้าตาตุ่มข้อเท้าแล้วก็หลังนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าอาการบาดเจ็บกับนักฟุตบอลนะฮะมันเป็นของคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเล่นอะไรก็ขอให้ระวังเนื้อระวังตัวกันนิดนึงนะฮะผู้ชมจะได้สนุกสนานไปกับเกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้จอร์จโอเฮดและทีมงานตีลังกายิงไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย